ขับเรือไว้ ขับเรือไว้ เอาเรือไว้ แม่เกาะไว้แม่เกาะไว้
เกือบจะมิดรั้วแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเอง โอเค จะเอามือจับข้างในนะระวัง
ค่อย ค่อย วนค่อย วน ขับเรือไว้ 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 เอาเรือไว้ ขับเรือไว้ ขับเรือไว้ เอาเรือไว้ แม่เกาะไว้ แม่เกาะไว้แม่เกาะไว้ เดี๋ยวก่อนนะ
เกือบจะมิดรั้วแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเอง โอเค จะเอามือจับข้างในนะระวัง
ค่อย ค่อย วน ขับเรือไว้ ขับเรือไว้ เอาเรือไว้ แม่เกาะไว้ แม่เกาะไว้แม่เกาะไว้ เดี๋ยวก่อนนะ